สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนบอลทุกๆท่านนะคะ ปูแดงเบญญาภาเพชรพพุทธค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ค่ะ ยังไงนะคะ ปูก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลชาวระยองทุกๆท่าน อีกทั้งนะคะ ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับครอบครัวพลังเพลิงที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยกันโหวตให้กับปูด้วยนะคะ โดยมี สาม ช่องทางดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที ระยอง เอฟ ซี ดอท คอม ค่ะ สอง ค่ะ ทางช่องทาง Facebook นะคะ slash PTT ระยองค่ะ และ สาม ค่ะ ในวันที่ สิบหก ค่ะ มาเจอกันได้เลยค่ะ หน้างานนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะโหวตได้หนึ่งโหวตนะคะ ที่สำคัญเนี่ยในการเขียนโหวตเนี่ยจะต้องลงในกล่องที่ สี่ ที่มีรูปหน้าของน้องปูด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ ในวันที่ สิบหก นะคะ หนูน้องปูนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ชาวระยองทุกๆท่านนะ มาช่วยกันเชียร์ลูกหลานชาวระยองเนี่ยมาประกวดสาวพลังเพลิงนะเป็นเพื่อเป็น brand ambassador เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงกิจกรรมต่างๆที่ทางสโมสรเนี่ยมีให้กับชุมชนแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์การแข่งขัน หรือว่ากิจกรรมดีๆที่จะไปทางที่โรงเรียนหรือว่าอื่นๆก็ดีเนี่ยและที่สำคัญเนี่ยน้องปูเนี่ยก็ขอฝากทีมปตทระยองอีกทีมหนึ่งให้ก้าวไปสู่ในจุดสูงสุดในได้ได้แข่งไทยลีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ